ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะทางด้านของรัสเซียก็ออกมาเปิดเผยแล้วล่ะค่ะถึงเหตุการณ์เขื่อนแตกนะคะก็บอกว่าเป็นผลพวงมาจากการที่ยูเครนนะคะไม่สามารถทำอะไรได้หลังจากที่ล้อหมุนไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็เลยมาลงที่เขื่อนแห่งนี้ล่ะค่ะแล้วก็รัสเซียก็กล่าวนะคะว่าทางตะวันตกจะต้องออกมารับผิดชอบในครั้งนี้ด้วยค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะคะได้เข้าสภาดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทางด้านของเซอร์เกย์ลาฟรอฟเซอร์เกย์ชอยคูนะคะซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นนี้ด้วยล่ะค่ะก็แน่นอนนะคะทางด้านของหน้างานรัสเซียยูเครนในเวลานี้ค่ะก็เป็นการออกมาเคลื่อนไหวนะคะเป็นการทุบโต๊ะอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเป็นสูตรของประวัติศาสตร์ในทุกๆครั้งของเหตุการณ์โลกที่ผ่านมาค่ะว่าจะต้องมีการสร้างความได้เปรียบให้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเจรจานะคะล่าสุดทางด้านของแจ็คซิลวอนนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐนี่แหละค่ะก็ออกไปยอมรับกับ ซี เอ็น เอ็น แล้วนะคะว่าจะมีการสร้างความได้เปรียบก่อนที่จะมีการปิดจ็อบเจรจาสันติภาพเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็นไปตามความคาดหมายก่อนหน้านี้เป็นไปตามคลิปก่อนหน้านี้ที่มีนักวิเคราะห์ต่างๆออกมาเปิดเผยนะคะทางด้านของรัสเซียเองก็พร้อมนะคะกับข้อเสนอของอินโดนีเซียล่าสุดค่ะในการที่จะใช้โมเดลเดียวกับเกาหลีนะคะนั่นก็คือยอมถอยคนละก้าวค่ะแต่ว่าในข้อที่จะให้มีการหยุดทุกอย่างในตอนนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่า process แล้วก็บวนแล้วก็กระบวนการในตอนนี้นั่นคือการสร้างความได้เปรียบก่อนนะคะก่อนที่จะมีการยอมเจรจาค่ะเพื่อที่จะเป็นข้อได้เปรียบในการเจรจานั่นเองนะคะทางด้านของตุรกีเองก็เปิดบ้านเตรียมรับแล้วล่ะค่ะจะเป็นคนกลางนะคะรับต่อรับไม้ต่อจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะแล้วก็ล่าสุดทางด้านของแอฟริกานะคะก็จะไปเยือนทั้งรัสเซียแล้วก็ยูเครนด้วยนะคะเพื่อที่จะช่วยกันกล่อมเจรจาให้เกิดการ จบเหตุการณ์ปิดจ็อบในครั้งนี้ให้ได้ในที่สุดนะคะแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ก็จะไม่ยืดเยื้อด้วยล่ะค่ะเพราะว่าหลายเหตุหลายผลต่างๆนะคะเพราะว่ายูเครนเนี่ยก็รู้ตัวนะคะว่าไม้ซีกไปงัดไม้ซุงก็คงทำอะไรรัสเซียไม่ได้อยู่ดีนะคะแล้วก็เช้าวันนี้สื่อ อาร์ ที ก็มีรายงานออกมาด้วยนะคะว่าทางด้านของตะวันตกก็ถังแตกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสหรัฐหรือว่ายุโรปนะคะที่ตอนนี้ก็ไม่มีเงินแล้วล่ะค่ะนะคะท่อน้ำเลี้ยงต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะยืดเยื้อต่อไปได้อีกนะคะทุกๆฝ่ายเองก็จำเป็นที่จะต้องหยุดเหตุการณ์ให้ได้แล้วล่ะค่ะแล้วยังจะมีงานใหญ่อย่างจีนรออยู่อีกนะคะที่ทางด้านของตะวันตกนาโต้สหรัฐเองก็กำลังจะย้ายตลาดมาในเอเชียเพื่อสกัดจีนซึ่งเป็นวาระเร่งด่วนอย่างแท้จริงอีกด้วยล่ะค่ะ